สวัสดีครับพบกันเลยนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับไม่ โปรแกรมไม่เชื่อมต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมให้ดูนะ โปรแกรมไม่เชื่อมต่อโดยปกติแล้วก็จะมีด้วยกันสองสาเหตุนะครับ ก็คือบางทีเรา อัปเดตตัว Windows เนี่ย อาจจะทำให้ตัว ไอ พี address นะครับ ของเรานั้นเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้โปรแกรมที่เราใช้งานอยู่นะครับ ไม่เชื่อมต่อนะครับ อันที่สองก็คือ อาจจะมี มือเราไปโดนหรือคนอื่นโดนตัวเสียบแลนนะครับ ก็ให้แก้ที่ตัวเครื่องนะครับอันดับแรกเลย เราก็ต้องไปเช็คที่ตัวแลนก่อนนะครับว่า Windows อัปเดตแล้วทำให้ค่าแลนของเราเนี่ยครับเปลี่ยนไปหรือไม่นะครับ วิธีการก็คือนะครับ วิธีการเข้าไปดูแลนเนี่ยจะมีหลายวิธีด้วยกันนะครับอันนี้ผมจะแนะนำเป็น สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือถ้ามันมีรูป Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะครับ ขวามือด้านล่างเนี่ย ถ้ามีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วให้เราคลิกขวา นะครับ แล้วเข้า Network ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแลนนะครับเราก็เข้าไปดูตัว ไอ พี แลน ได้นะครับเนี่ยกด edit ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถตั้งตรงนี้เป็น gateway แบบที่ผมตั้งอยู่เนี่ยครับได้เลย ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด save นะครับ แต่ว่าในตรงนี้มันจะดูยากหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะดูง่ายๆหน่อยนะครับ ก็จะเข้าไปที่ตัว Control Panel นะครับ เขาจะแยกกันนะครับ ตัวเข้า Network ตรงนี้นะครับ แล้วเข้าที่ Network ด้านบนนะครับ อ่าแล้วก็เข้า Network Adapter ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแลนทั้งหมดของเราเลยนะครับ จะเป็นระบบเก่าอันนี้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อกี้นี้อาจจะดูยากหน่อยนะแต่ท่านี้ เราก็คลิกแลนที่เราเชื่อมต่ออยู่อันนี้นะครับ กดคลิกขวาทีหนึ่งคลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ เข้า Property นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกไปที่อันแรกอันนี้นะครับ ที ที พี อ่าเนี่ยครับ ปกติแล้วมันจะเป็น auto ตรงนี้นะครับ หรือค่าไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ จะไม่เชื่อมต่อนั่นเองครับ ก็ ให้ลูกค้าตั้งนะครับตามนี้เลยนะครับ ผมจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หรือกดหยุดก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผิดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะไม่เชื่อมต่อนั่นเองนะครับ อ่า จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ กดโอเคอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่นั่นเอง อ่าถ้าเขาเชื่อมต่อนะครับ ตัวกากบาทตัวนี้จะหายไปอ่าเห็นไหมครับแลนเราจะมีหลายตัวนะครับ ดูว่าเป็น ตัว แลนอันนี้เป็นแลนที่จำลองขึ้นมานะครับอันนี้เป็น Wi-Fi ผมเสียบ Wi-Fi ไปสองตัวนะครับ ต้องเป็นตัวแลนเท่านั้นนะครับ ถ้ามีหลายตัวตั้งอันแรกไม่ได้ก็ไม่ต้องเครียดนะครับว่ามันคืออันไหนกันแน่ก็ไปตั้งอีกตัวหนึ่งแต่ว่าต้องปรับตัวเดิมเนี่ยให้เป็น auto ก่อนนะครับก็คือติ๊กอันบนเนี่ยครับให้เป็น auto ก่อนอ่าเดี๋ยวผมตั้งไว้ใหม่ อ่ากด cancel ไปก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยกดตรงเนี้ยให้เป็น auto นะครับแล้วก็กดโอเคไปแล้วค่อยไปตั้งอันใหม่นั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมถ่ายไว้ก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ตั้งค่าแลนในส่วนของเครื่องพิมพ์มองไม่เห็นนะครับถ้าเราตั้งถูกปุ๊บเครื่องก็จะเชื่อมต่อแบบนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นสี ขาวๆแบบนี้นะครับก็คือเครื่องเชื่อมต่อแล้วนั่นเองนะครับ ก็นะครับไม่ยากนะครับหรือว่า ถ้าเราไม่มีทั้งตัว Wi-Fi ตรงนี้หรือว่าไม่มีทั้ง Control Panel ตรงนี้เราก็เข้าไปที่ My Computer ก็ได้นะครับหรือโฟลเดอร์อะไรก็ได้นะครับหรือคลิกด้านบนแบบนี้ นะครับแล้วก็เข้าที่ Control Panel นะครับ ก็เลือกที่ Network นะครับเหมือนตรงเมื่อกี้เลยเหมือนตรง Control Panel เลยนะครับแล้วเลือก Adapter ตรงนี้ก็จะโชว์ไอตัวแลนทั้งหมดในเครื่องเรานั่นเองนะครับอาจจะเลือกแตกต่างกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ถ้าในส่วนพวกนี้ ไม่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นที่ในการเสียบนะครับเพื่อเราเอาไปโดนตัวที่ตัวช่องเสียบแลนของเรานั่นเองนะครับ ก็เป่าๆหน่อยนะครับแล้วก็กดปลดล็อกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ถ้ามันไม่ได้อีกเราก็ กดปิดไปก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็กด นะผมลองกดปิดนะครับ อ่ามันก็จะไม่เชื่อมใช่ไหมครับแล้วเราก็กด เปิดใหม่นะครับ อ่าส่วนมากก็จะมองเห็นนะครับสุดท้ายแล้วทำไม่ได้ ก็ให้ลองอัปเดต Windows นะครับ ขั้นตอนการอัปเดต Windows ก็เข้าที่ Control Panel ก็ได้นะครับ Security ตรงนี้ก็ได้นะครับ System นะครับ อ่ากดอัปเดตนะครับ เช็คตัวอัปเดตตรงนี้นะครับแล้วก็รอจนเขาทำเสร็จนะครับบางที driver หรืออะไรของเราหายเนี่ยเขาก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับสุดท้ายแล้วอัปเดตแล้วนะครับลองเปลี่ยนช่องแล้ว ตัวช่องแลนอาจจะเสียก็ให้ซื้อ ยู เอส บี ยู เอส บี to LAN นะครับ สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ มาเสียบแทนก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้องตั้งค่าแลนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ช่องเสียบคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ ครับถ้าสำหรับแบบเช็คที่ตัวฮาร์ดแวร์นะครับหรือตัวที่เครื่องเครื่องนะครับ ถ้าไม่เชื่อมต่อเนี่ยเราก็มา ตัวเช็คที่สายแลนก่อนนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมครับเป็นสติ๊กล็อก เนี่ยครับ เราก็กดตัวล็อกกดข้างนอกเลยก็ได้ครับแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ มันจะดังแก๊ก แน่เนี่ยครับเราก็ดังแก๊กมันจะมันจะล็อกถ้าล็อกนะครับ มันจะล็อกมันจะดังแก๊กนะครับ ส่วนถ้าเราจะเช็คที่ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ จะมีตัวล็อกเราต้องปลดล็อกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ จะใส่เอาไขควงแบนเข้าไปที่รูนี้ได้ แต่ว่าระวังบอร์ดเสียนะครับ ถ้าจะออกมีจำเป็นต้องเอาออกจริงๆ แนะนำให้ ถอดน็อตสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาเนี้ยออก แล้วก็กดแบบที่ตัวเครื่องอันเนี้ย จะดีกว่า แต่ส่วนมากในตัวเครื่องมันจะไม่ได้ขยับยกเว้นเราเดินชนนะครับ ก็ จะไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นที่ตัวคอมพิวเตอร์เราบางทีมันหลวมหรือไม่แน่นอย่างเงี้ยครับ เราถอดออกมาแล้วใส่ให้ดังแก๊กครับ กดกดไปก่อน กดตัวล็อกแล้วดึงออกครับ ก็ติดขัดด้านใดนะครับ หรือว่าสงสัยในการใช้งานนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ สอบถามก่อนทำนะครับ ก็จะได้ไม่เกิดปัญหานั่นเองนะครับ ก็ add ไลน์ แอท ฟิกอิงนะครับ สอบถามได้ทุกปัญหานะครับ สวัสดีครับ วิธีหาคลิปต่างๆของ Fix Ink Channel นะครับ ก็ กดที่ช่อง Fix Ink นะครับ แล้วก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วเราก็ กดสิ่งที่เราต้องการไปนะครับ เช่น ทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันคลิปนะครับ ในช่องจะมีเยอะมากนะครับ อาจจะหาไม่เจอนะครับ DTF อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ จะได้หาได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ